สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำเต้าหู้ไข่ผัดผงกะหรี่กันนะคะ อร่อยมากเลย
Maybe I was blind, known you
อร่อยอีกแล้วใช่ไหม อร่อยจริงๆอันนี้นะ คุณทำง่ายแล้วก็ทำได้บ่อยด้วยนะคะ ที่เราเห็นก็คือเอ่อเตรียมน้ำพริกเผาไข่ไก่นมสด
Right in front of me, I didn't realize you
นะคะ ก็คือเตรียมตอกรวมกันไว้เป็นน้ำเป็นน้ำปรุงนะ
surprise. Oh yeah. Even in
เสร็จแล้วก็ตีให้เข้ากันนะคะ เอ่อเสร็จแล้วก็จะมีนะเอ่อใส่น้ำเปล่าไปสักครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็น้ำมันหอยพริกไทยนะคะซอสปรุงรสเท่านี้แหละ แล้วก็ผงกะหรี่นิดหน่อยนะคะพริกไทยอันนี้พริกไทยค่ะ น้ำมันหอยปรุงรสนะคะ ตีให้เข้ากันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะพักเอาไว้ก่อน แค่นี้เองนะคะ ไม่ต้องไม่ต้องแต่งเติมให้มันแบบรสจัดมากนะรสอ่อนๆนะอร่อยมากเลยนะคะ
When did you know
อันนี้ต้นหอมขึ้นช่ายหั่นเป็นท่อนไว้นะคะ
Maybe somehow we've always known that.
แล้วก็เดี๋ยวเราหั่นเสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำนะ
But always chasing after someone else.
พักไว้
So this took
หอมใหญ่ค่ะ
surprise.
หอมใหญ่มีประโยชน์กับร่างกายมากเลยนะ ทุกๆอย่างที่เราทำส่วนมากเราต้องเอาหอมใหญ่ใส่กับกระเทียมก่อนนะ
And now you're laying next to me. Everything feels like art, yeah. Wanna give you every part
เต้าหู้ไข่ค่ะ เราจะใช้ตานางพยาบาลนะคะ เพราะว่ามันเรารู้สึกว่าคุณภาพดีนิดนึงนะ แล้วก็อร่อยด้วย หั่นเป็นท่อนๆค่ะ สักอันละสามท่อนก็ได้นะ เต้าหู้ไข่มันจะนุ่มมากนะคะ นิ่มมาก คุณต้องระวังนิดนึงนะ ระวังมันจะเละนะ อันนี้เราเอามาคลุกแป้งข้าวโพดค่ะ เพื่อว่าเวลาเราเอาไปทอดมันจะได้ไม่เละนะคะ อ่า ตั้งกระทะ เตรียมทอดเต้าหู้นะคะ ใส่น้ำมันพืชลงไป
Wildest dreams.
ก็พอเริ่มน้ำมันเริ่มร้อนก็ทอดได้เลยค่ะ ค่อยๆใส่นะคะ คลุกให้ทั่วๆ เพราะว่าไม่งั้นมันจะมันจะไม่แตกค่ะ แต่ว่าเวลาทอดเราระวังนิดนึงนะคะ ค่อยๆกลับ ค่อยๆกลับเต้าหู้นะ พอเหลืองเราก็เอาขึ้น
And now you're laying next to me. Everything feels like art, yeah.
เมนูนี้อร่อยจริงๆนะคะ ทำง่ายมากเลย คือแบบดูเหมือนกับมันยากใช่ไหม เต้าหู้ไข่ผัดผงกะหรี่โหฟังแล้วแบบหรูหรูแต่จริงๆทำง่ายมากอร่อยด้วยแล้วก็เราทำบ่อยๆก็จะชินนะคะว่ามีอะไรบ้างนะ ลองทำดูอันนี้อันนี้นะขอแบบคอมเมนต์นิดนึงค่ะลองทำดูนะคะ แล้วคุณจะรู้ว่าเต้าหู้ไข่อร่อยมาก เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราไม่กินเนื้อสัตว์หรือเลิกเนื้อสัตว์แล้วนะคะเต้าหู้ไข่สำคัญมากเลยนะ ในการทำไม่ว่าจะเป็นเต้าหู้แข็งเต้าหู้ขาวเต้าหู้เหลือง สารพัดเต้าหู้ที่เราคือ <laughs> เราจะเอามาใช้แทนเนื้อสัตว์นะคะแล้วก็มีโปรตีนด้วยแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายทุกๆคนในครอบครัวนะ ทั้งเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่นะคะ อ่า พอทอดเสร็จก็พักไว้ใส่น้ำมันนิดนึงนะคะแล้วเอาต้นหอมกระเทียมลงมาผัดนะคะให้หอมหอมใหญ่แบบเหลืองใสนิดนึงนะคือแบบพอออกใสๆนิดนึงอะนะคะ ก็ใช้ได้เราก็ใส่น้ำปรุงที่เราเตรียมไว้นะคะลงไป จริงๆอ่ะถ้าเราเอาผงกะหรี่ใส่ในขั้นตอนนี้สักนิดนึงนะ ก็ก็ดีนะคะมันจะหอมขึ้นอีกเยอะเลยนะแล้วแต่ค่ะแล้วแต่ชอบได้หมดนะคะไม่ไม่มีอะไรยากนะคะ ไม่มีอะไรที่มันตายตัวนะคะ ทุกอย่างสามารถดัดแปลงได้นะ อันนี้เราแบบว่าค่อยๆคนนิดนึงนะคะพอมันเริ่มแบบเริ่มหนืดเดี๋ยวมันจะเริ่มหนืด เราจะรู้ได้พอมันแบบหรือมันก็ข้นหนืดเราก็เอาเต้าหู้ใส่ลงไปขั้นตอนนี้คือระวังมากเลยนะ ระวังที่มันจะเละนะคะแล้วก็ใส่ต้นหอมขึ้นช่ายนะคะ กลับไปกลับมานิดนึงนะคะพอสลดก็ ตักใส่จานจัดจานได้แล้วค่ะเสร็จแล้วนะคะ โหยอร่อยมากคือไม่จะพูดว่ามันอร่อยขนาดไหนอร่อยมากกินเล่นได้เลยนะคะกินกับข้าวสวยนิดเดียวก็พอแล้วนะกินกับเยอะๆนะคะทุกๆคนขอให้สุขภาพแข็งแรงทุกๆคนนะคะโชคดีจ้า